สวัสดีครับ กลับมาพบกับ HelloQQ Review กันอีกครั้งครับ วันนี้นำเสนอ product ที่ชื่อว่า T หกสิบแปด Pro เรามาดูกันว่าฟังก์ชันเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นมาดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องด้านนอกนะครับ ก็จะเขียนว่า T หกสิบแปด Pro นะครับ ด้านข้างเขียนว่า Smartwatch นะครับ มาดูด้านหลังครับ ก็จะเป็นคำอธิบายต่างๆ เกี่ยวกับตัวเรือนนะครับ มีทั้งเรื่องแบตเตอรี่นะครับ การ Standby Time ก็คือเวลาที่เอาเราไม่ใช้งานนะครับ อยู่ได้กี่วันนะครับ แล้วก็รองรับถึง สิบสาม ภาษาใช้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า VFit สามารถสแกนและดาวน์โหลดได้เลยครับ มาดูในตัวกล่องกันนะครับ เรามาเปิดกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการดึงกล่องมานะครับ กล่องมันซีลมาอย่างดีนะครับ ก็แน่นหนาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวขยับเลยนะครับพอเปิดมานะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นเป็นอ่าเป็นปกนะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เปิดกล่องมาเป็นปกซีลสวยขนาดนี้ เปิดมาด้านในก็จะเป็นลักษณะของนาฬิกานะครับ การสวมใส่ strap นะครับ ใส่แบบไหนนะครับ นี่นะครับ มีให้เขียนนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่เราก็ดูรูปตามได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ข้างในนะครับ อันนี้คืออะไรครับ คู่มือครับ เปิดคู่มือมาครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันจากในคู่มือนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ นะครับ มีสอนการใช้งานคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็เป็นตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนก็ซีลให้มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นซีล เดี๋ยวผมลองแกะดูแล้วกันนะ แกะไปพร้อมกันเลย เปิดซีลมานะครับ เปิดซีลมาเราก็จะเห็นเป็นตัวเรือนนะครับ แล้วก็มีซีล อ่า กันรอย เขาเรียกซีลกันรอยดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างเม็ดมะยมนะครับ หมุนได้นะครับ ตรงนี้กดได้ สังเกตดูนะครับ ฟังเสียงชัดๆนะครับ อ่า แสดงว่าอย่างนี้มีฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สามารถใช้งานเม็ดมะยมได้ ด้านหลังก็คล้ายๆกับตัว ที ห้าร้อย หรือ เอ็กซ์ หก Pro Max นะครับ น้ำหนักพอๆกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเบากว่านิดนึงนะครับ สายก็เป็น strap นะครับ แบบแบบ เอ ดับเบิลยู นะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีอะไรมาให้ก็ต้องเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จนี่หัวเป็นลักษณะของเอ่อ พินนะครับ พินคู่พร้อมแม่เหล็กนะครับ สาย magnetic นะครับ เสียบด้านหลังนะครับ ไม่ต้องเสียบ เรียกว่าวางไว้ดีกว่านะครับ วางไว้ด้านหลังก็สามารถใช้งานได้ ครับหลังจากที่เราใส่สายเรียบร้อยแล้วจะได้นาฬิกาที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้หมุนหันออกนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่าง strap ล่างให้เป็น strap ยาวนะครับ ตัวนี้เจ้า Watch Face นะครับ ของเจ้า T หกสิบแปด ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบ แบบนะครับ แล้วก็บวกอีกหนึ่ง custom คือรูปแบบที่เราสามารถใส่รูปเข้าไปได้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ หน้าจอ Watch Face ให้เราหมุนปุ่มเม็ดมะยมนะครับ จากการที่เราปัดนะครับในรุ่นกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้การหมุนแทนนะครับ แบบที่หนึ่งครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แบบที่สองแบบ bubble นะครับ แบบที่สามนะครับ สายรุ้งเล็กนะครับ แบบที่สี่นะครับ แบบ modern นะครับ แบบที่ห้าครับ แบบสายรุ้งครับ แบบที่หกครับ มิกกี้ครับ แบบที่เจ็ดครับ Toy Story นะครับ แบบที่แปดนะครับ แบบ เอ ดับเบิลยู นะครับ แบบที่เก้านะครับ เอช บี นะครับ แล้วก็แบบที่สิบนะครับ ก็จะเป็นแบบ Nike แล้วก็แบบที่ สิบเอ็ด เป็น custom นะครับ ตัวนี้ผมใส่รูปเข้าไปเองนะครับ ส่วนวิธีการเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราอัพรูปเข้าไปกันยังไงนะครับ ในส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามาดู preview เครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องเจ้าเครื่องเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานและใช้กันยังไงบ้างนะครับ ครับมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะครับ วิธีการทำให้หน้าจอติดมี สอง แบบนะครับ มีการกดปุ่มนะครับทั้ง สอง ปุ่มนะครับ แล้วก็การพลิกข้อมือก็สามารถทำให้หน้าจอติดเช่นกันนะครับ มาหลังจากเข้ามาที่หน้าจอ Watch Face เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีเมนูให้เราเลือกใช้ทั้งหมด สอง แบบนะครับ เราสามารถเลือกได้ ถ้าเราอยากได้เมนูที่เป็น Bubble นะครับ ให้เรากดปุ่มเม็ดมะยมไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นลักษณะเมนูที่เป็น Bubble นะครับในการเลือกใช้นะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีนะครับของเม็ดมะยมตัวนี้นะครับ สามารถขยายเมนูเข้าไปได้นะครับ ดูความเจ๋งของมันนี่ครับ แล้วก็ลดขนาดนะครับ ก็ดึงออกมาลดไปได้อีกนะครับ ลดไปได้เล็ก ๆ เลยอย่างนี้เลยนะครับครับ แล้วก็ขยายเข้ามานะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งให้กลับไปที่เมนู Watch Face กันนะครับ กลับไปที่หน้าจอ Watch Face ไปที่เมนู Watch Face แล้วปัดไปทางซ้ายนะครับ ปัดไปทางซ้ายก็จะเป็นเมนูแบบสี่เหลี่ยมครับ เป็นไอคอนนะครับ ให้เราเลือกใช้ได้เช่นกันนะครับ ส่วน shortcut เมนูนะครับ กลับไปที่หน้าจอ Watch Face นะครับ ถ้าปัดไปทางขวานะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลง ปัดลงล่างนะครับ จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ เช่นพวกการตั้งค่าการแสดงผลแสงต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในการประหยัดพลังงานได้เช่นกันนะครับ ถ้าปัดไปด้านล่างนะครับ ปัดขึ้นด้านบนสิครับ เพื่อให้ลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นลักษณะของการอ่านข้อความนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับในแต่ละเมนูว่ามีการใช้งานอย่างไรได้บ้างเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆในแต่ละเมนูกันบ้างนะครับ ว่าใช้งานอะไรกันได้บ้างนะครับ วิธีการนะครับเข้าไปหน้า Watch Face นะครับปัดไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ผมใช้เมนูแบบไอคอนนะครับ ผมว่ามันจะง่ายต่อการอธิบายมากกว่านะครับ ให้เรากดไปที่ไอคอนนะครับเพื่อเข้าใช้งานนะครับ อย่างตัวแรกนะครับเป็นการวัดอุณหภูมินะครับ ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับ นาฬิกาตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่สามารถวัดอุณหภูมิได้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สามสิบหกจุดเจ็ดหก องศานะครับ มากกว่าศูนย์องศาแสดงว่าผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับสายโทรเข้าโทรออกเป็นรายชื่อนะครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ก่อนถึงจะขึ้นนะครับ ตรงนี้สมุดรายชื่อนะครับ เมนูการโทรออกครับผม เมนูการโทรออกครับผมไอตัวนี้กดเข้าไปครับ ก็จะเป็นสามารถกดเลขได้อย่างนี้นะครับ ระหว่างกดก็จะมีสั่นนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเรากดติดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น รีโมทการเปลี่ยนเพลงครับไปยังมือถือของเรานะครับ ตัวนี้ Google Assistant หรือ Siri นะครับสามารถสั่งงานได้ ตัวนี้ฟังก์ชันใหม่ครับ การใส่รหัสผ่านในนาฬิกาเพื่อให้คนไม่สามารถเข้าถึงตัวนาฬิกาเราได้ง่ายๆนะครับ มีรหัสเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันอีกทีนะครับ พรีวิวไปก่อน ตัวนี้ค้นหาโทรศัพท์ครับ ลองกดดูนะครับ โอเค จะได้ยินเสียงโทรศัพท์มานะครับ ก็คือตามหาว่าโทรศัพท์อยู่ตรงไหนนะครับ ครับ กลับไปนะครับ ตรงนี้วัด heart rate ครับ ทั่วไปครับ ก็มีการวัด heart rate นะครับ ตัวนี้ใส่ด้านหลังมือนะครับ น่าจะดีกว่านะครับ ไปส่วนหน้าถัดไปครับ ตัวนี้ Message ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีนะครับ เรื่อง Message ว่าการ Message เข้าเป็นภาษาไทยอ่านได้ไหมอย่างไรนะครับ การตั้งค่าแสงนะครับ พยากรณ์อากาศนะครับ เมื่อเรา sync กับแอปพลิเคชันก็จะดึง อุณหภูมิต่างๆในช่วงเวลามาให้เราดูนะครับออกซิเจนในเลือดครับตัวนี้ ตัวนี้ตรวจสอบการนอนหลับนะครับใส่ช่วงกลางคืนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งถึงช่วงเช้านะครับก็จะสามารถตรวจสอบการนอนหลับได้ว่าเราหลับลึกหลับน้อยอย่างไรนะครับตัวนี้ทดสอบความกดอากาศนะครับปัจจุบันนะครับ อ่าไม่ใช่ความกดอากาศสิไอ้นี้ต้องเป็นความดันเลือดนะครับ อย่าลืมนะครับนี่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์นะครับเป็นเครื่องมือการประมาณการเท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้แทนเครื่องมือแพทย์นะครับมันใช้แค่ตรวจสอบอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาซึ่งคู่มือก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตรวจสอบการนับก้าวนะครับรายวันนะครับก็จะมีกราฟขึ้นให้ดูนะครับว่า ในแต่ละวันเราเดินไปกี่กิโลนะครับใช้กี่แคลอรี่นะครับขออภัยครับหลุดไปที่หน้าจอ Watch Face นะครับ ต่อไปเป็นโหมดการออกกำลังกายครับตัวนี้มีจักรปั่นจักรยานนะครับอันนี้เป็นเมนูลัดผมพาไปดูทั้งหมดเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นโหมดกีฬาครับก็มีเดินนะครับมีวิ่งครับมีปั่นจักรยานมีปีนเขาครับเลื่อนขึ้นไปดูครับมีโยคะครับแล้วก็มีแบดมินตันบาสเกตบอลแล้วก็ปั่นในลู่ก็มีครับเช่นกันครับ ตัวนี้จะบอกอะไรบ้างครับก็บอกแคลอรี่กับ heart rate นะครับ ไปดูกันต่อครับอันนี้เป็นโหมดนาฬิกาปลุกแน่นอนครับเราสามารถตั้งปลุกจากตัวนี้ได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นโหมดสั่นนะครับไม่สามารถส่งเสียงได้เอ๊ะหรือว่าส่งเสียงเดี๋ยวเราลอง test กันดูก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลของตัวเรือนครับก็จะบอกเรื่อง แมค address ต่างๆเพื่อให้เราหาเวลาเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นมีเครื่องคิดเลขครับผม ตัวนี้เป็น reset นะครับอย่าไปกดนะครับจะ reset ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็น watch face ครับสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยสวยงามมาก เราสามารถเปลี่ยน watch face ได้จากเมนูนี้เช่นกันนะครับ สมมติผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นาฬิกาจับเวลาครับ start อ่ะลองดูนะครับ start อ่าขีดลายนี่ก็คือจับเป็นรอบนะครับหยุดแล้วก็ restart นะครับ reset กลับไป อืมครับผม ตัวนี้เป็น option นะครับหรือว่าเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับตัวนี้ปิดเครื่องแน่นอนนะครับกดแล้วก็ปิดตัวนี้เป็น คิว อาร์ code ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เมนูการใช้งานทั้งหมดคร่าวๆน่าจะมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละฟังก์ชันลึกๆดีกว่าว่าแต่ละอันทำอะไรกันบ้างนะครับ ครับเราลองมาดูเมนูที่น่าสนใจในแต่ละฟังก์ชันกันเลยนะครับเริ่มต้นที่รีโมทการเปลี่ยนเพลงครับให้เข้าไปที่เมนูรีโมทการเปลี่ยนเพลงนะครับ กดเข้ามานะครับเราเปิดแอปพลิเคชันที่ไว้ใช้ฟังเพลงไว้ในมือถือนะครับเราลองกดเล่นเพลงดูนะครับ จะเห็นว่าเสียงมาออกที่ลำโพงนะครับ ลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูชัดๆนะครับ เสียงออกค่อนข้างดีนะครับและเราก็สามารถเร่งเสียงเพลงได้ด้วยนะครับโดยการหมุนปุ่มเม็ดมะยมที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับผม ผมลองลดเสียงให้ดูนะครับ นี่นะครับ สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ลดเสียงได้นะครับ แล้วสามารถกดเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ เราลองกดเข้าไปใหม่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าบนมือถือที่เราซิงค์ไว้เนี่ยครับ จะเปลี่ยนเพลงให้เราด้วยนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไป ลองกดเปลี่ยนอีกสักเพลงหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายก็กดหยุดได้นะครับ อ่าครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นส่วนของการเปลี่ยนเพลงนะครับ ไปดูในส่วนถัดไปเลยครับ ครับ ลองดูฟังก์ชันการโทรออกนะครับ ให้กดไปที่ส่วนการโทรออกนะครับ ลองผมแล้วลองกดเบอร์เดิมครับ โอ้เกิดเกินไปตัวนึงครับ อ่าหนึ่งสองแล้วกดโทรออกนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถสั่งโทรไปที่ตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ อ่าลองฟังนะครับ
สเวนเซ่น เบอร์เกอร์คิง ริฟเลอร์ แดรี่ควีน เดอะคอฟฟี่คลับ ได้ทั้งทางคอลเซ็นเตอร์หรือแอปมือถือ สิบเอ็ด สิบสอง
นะครับ กดมิวได้นะครับ ครับ แล้วก็กดวางสายได้เช่นกันนะครับ ครับ สามารถวางสายได้ สามารถโทรออกรับสายได้นะครับ จากตัวเรือนนาฬิกาเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการล็อกหน้าจอนะครับ เหมือนมือถือนะครับ เวลาเราจะเข้าเราสามารถตั้งค่ารหัสผ่านได้นะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นมาใช้นาฬิกาเราตอนเราไม่อยู่นะครับ ในการโทรในการจัดการดูข้อมูลต่างๆของเราได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมทำให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ล็อกนะครับ ขึ้นมาจะเห็นว่ามีรูปกุญแจอยู่ด้านบนนะครับ พอปัดไปปุ๊บ เอ๊ะ ทำไมมีติดรหัสผ่านนะครับ เราก็ต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง การตั้งค่าจะอยู่ในส่วนการตั้งค่านะครับ ผมจะทำแยกคลิปไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับ อีกส่วนหนึ่งที่ติดกันไว้คือการตั้งปลุกนะครับ สรุปเป็นแบบสั่นนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่ารับรองตื่นแน่นอนครับ เพราะว่าสั่นแรงจริงๆ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเขาสั่นยังไง อ่า มาแล้วครับ ถ้าลองฟังดีๆจะได้ยินเสียงนะครับว่าสั่นเนี่ยถ้าดูที่ภาพก็จะเห็นนะครับ ตัวเรือนสั่นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการตั้งปลุกตื่นแน่นอนครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ คือ notification เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าเป็นการแจ้งเตือนภาษาไทยจะอ่านได้แบบไหนการแจ้งเตือนหรือ
ส่วนนะครับ
notification นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการแจ้งเตือนของเจ้าตัวนี้อ่านภาษาไทยเป็นอย่างไรนะครับขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดเราอ่านไม่ทันเนี่ย เราเข้าไปดูที่ส่วนของเมนู notification ได้นะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ เป็นรูปความคิดอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถกดลบข้อความที่เราอ่านเรียบร้อยแล้วได้ด้วยนะครับ ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ HelloQQ Review นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวเรือนนาฬิกานะครับ มีทั้งหมด สาม แบบให้เลือกครับ คือสีดำนะครับ แล้วก็สายสีดำอย่างนี้ครับสำหรับสีดำนะครับ สี rose gold นะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ชอบสีหวานๆนะครับ ก็ rose gold ใส่สวยครับ ใส่ขึ้นแน่นอนครับ และก็สีเงินครับสำหรับสไตล์คนที่ชอบสีขาวนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดสีเงินนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ สาม สไตล์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาที่เพจ HelloQQShop นะครับ มีหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line at Website และก็ Facebook ครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ HelloQQ Review ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ